Hier diese Kirche gefunden dass wir diese Kirche gefunden haben und dass wir auch wieder dazu musst du übersetzen oder ja. was? Okay, übersetzt. Meine Frau hat sich krass verändert. Meine krass verändert. <laughs> Weil, früher, ich habe immer gesagt, ich habe eine gute Frau, aber keine liebe Frau. Wow. Ja, aber jetzt sie ist lieb, richtig lieb. Ja, und ich habe selber auch gemerkt, ich bin normalerweise, ich bin sehr schnell aufgeregt und ich bin auch sehr hart. เซอ r ์โคเล็กอะบัลคาร r ดนเขาบอกแต่ก่อนนี้เขาจะเป็นคนที่ว่าขี้โมโหแบบถ้าอะไรไม่ได้ต่างใจเขาจะปี๊ดเนื้อเพราะฉันก็เลยบอกว่าฉันจะขอโทษทุกคนที่ทำให s ฉันเสียใจทุกคนที่ทำ r ห้ฉันเ e ียใจทุกคนที่ทำใ e ้ฉันเสียใจท r กคนที่ e ำให้ฉันเสีย e จทุกคนที่ท e ให้ฉันเสียใจทุกคนที่ทำให e ฉ z นเสียใจทุกคนที่ทำ้ฉเใทคนที่ำให้เขาวใจทุกค่ทำใหรฉัเสียใจเขาคนที่ทำใหนเสียใจเขกคที่ทให้ฉันเอียใจทุกคนที่ทาให้ฉันเสียใจเุกคนท่ทห

อ่แผไม่ต้องรใ่แล้วทุกี่มีคนมาแจกพี่ไ่ยากพี่น้องมาแจกถุงกับกระดาษ <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการแล้วตอนลีกดันซิงดี้ยูนลีกตังบดนไอสังหงอยดังเบบี้แล้วเขาบอกว่าแล้วทุกคนก็บอกมีร้องเพลงก็ร้องเพลงนมสัสก,การอยู่แล้วบางคนก็ร้องไห้บางคนก็หัวเราะบางคนก็อวก้วก สุดเอาเขียวไปขับกอ่งเบบี้เขาบอกว่าตอนนั้นเขาร้องไห้แบบเขาร้องไห้แบบเหมือนเด็กเลยอะแล้วตอนแล้วตอนแล้วต h นแล้วตอนแล้วตอน Ich <laughs> war, war mir total heiß. Ne? Ja. Weil ich verstanden oder so. Hm. Ne? Ich will hier weg, ich will hier weg. Ne? Und du gesagt, nein, bleibst du hier. Ne? Hm. Ja. Und dann? Ja, und dann Pastor gekommen oder sowas. Ne? Und dann Hand auf den Kopf, bin ich, hier, bin ich umgekippt oder so. Ne? Und dann war ich ganz ruhig erst, mhm. aber eiskalt. กันไข่ร r พออาจารย์สมเอกมาแตะหลังจากนั้นจากที่ร้อนๆอ่ะเหมือนเขาเป็นไข่แบบขึ้นสูงแล้วเขาก็บอกว่าทีนี้เขาหนาวสถานเลยเอาบอกเขาไม่เคยเจอแบบนี้อสถานสิตาค e อันที่ว่าีน่ีนั่นคืนเหมือนเขาเมาเาแบบเมาแบบไม่สั่งเลยแบบกูดนะ แต่พอตื่นขึ้นมาวันต่อมาวันรุ่งขึ้นตื่นมาแล้วเขาบอกว่าเขาเบาไปทั้งตัวแล้วเขาแบบความรู้สึกเขาดีมากๆา<ว><น>เลยใช <G ül üyor> ่ด้าเ่าเ,าเขาบอกขอบคุณพระเจ้ามากๆ,ๆที่พระเจ้าที่ทําให้เขาได้สัมผัสกับพระเจ้าจริจรงๆ,ๆเขาเชื่อแล้วทีนี้ว่าพระเจ้ามีจริงเขาขอบคุณพระเจ้ามาก